العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่อ Allah นะครับที่พระองค์ทรงโปรด ประทานเนียมัตให้กับเรา ให้เรามีอิสลามให้เรามีฮิดายะห์ ให้เรามีทางนำและ ให้โอกาสเราในการที่เราจะกลับตัวกลับใจนะครับในสำหรับผู้ที่ทุกคนที่ผิดพลาดนะครับทุกคนแน่นอนว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของการทำอิบาดะห์ในเรื่องของการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เพราะนั้น อัลลอฮ์ให้เรามีชีวิตอยู่นั้นเป็นโอกาสดีสำหรับเราที่เราจะ กลับตัวกลับใจและทบทวนตัวเราเองว่าเรา ปฏิบัติตัว ในการที่เราเป็นบ่าวต่ออัลลอฮ์นั้น มีความบกพร่องในเรื่องใด นะครับเราจำเป็นที่จะต้อง แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงเพื่อที่จะได้เป็นบ่าวที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ทรงประทานอัลกุรอานให้กับเรานั้น มีเรื่องราวมากมายมีข้อมูลแล้วก็คำสอนที่ลึกซึ้งแล้วก็ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างในการที่เราจะใช้ในการ ดำเนินชีวิตนะครับ เพราะนั้น สิ่งหนึ่งที่อิสลามนำมา ให้กับ มนุษย์นั้นก็คือการให้เกียรติกับสตรีนะครับเราจะเห็นว่า ในหลักการอิสลามนั้น ไม่เหมือนกับศาสนิกอื่นไม่เหมือนกับศาสนาอื่นที่ให้เกียรติกับสตรีนะครับให้เกียรติกับบรรดามุสลิมะทั้งหลาย เพราะนั้นก็ เพราะเหตุใดเพราะอัลลอฮ์ได้เป็นผู้สร้างมนุษย์นะครับอัลลอฮ์รู้ว่า สิ่งใดที่สมควร ที่จะบัญญัติเพื่อที่จะรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีของสตรีนะครับและ ทั่วๆไปแล้ว ความต้องการของมนุษย์นั้นต้องการในสิ่งใดบ้างอัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์จึงได้ กำหนดขอบเขตการปฏิบัตินะครับว่าต้องทำอย่างนี้เพื่อที่จะ ทำให้เกิดความ สุขและก็ความ เสมอภาคแล้วก็ เป็นความยุติธรรมในสังคมนะครับเพราะนั้น ด้วยเหตุนี้แหละ อัลลอฮ์จึงได้กำหนดหลายๆสิ่งหลายอย่างกับสตรีในเรื่องยกตัวอย่างเช่น การคุมฮิญาบนะครับการคุมฮิญาบการปกปิดเอาเราะห์ การกำหนดให้มีการแต่งงาน กับสตรี4คนนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรอันนี้ก็เป็น บทบัญญัติที่อัลลอฮ์ทรง ผู้ทรงรอบรู้เนี่ยนะครับได้กำหนดว่าให้ บรรดามุสลิมเนี่ยนะครับ ทั้งหลายเนี่ยที่มีความสามารถแต่งงานกับผู้มุสลิมะได้ถึง4คนเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ว่า ต่อไปในอนาคตเนี่ยบรรดามุสลิมะเนี่ยจะมีจำนวนมากถ้าไม่ใช้กฎข้อนี้แล้วเราจะเห็นว่าสาวแก่แม่ม่ายเนี่ยมีจำนวนมากมากมาย ในสังคมนะครับซึ่งจะเป็นมันก็จะเป็นผลเสียแล้วก็จะส่งผลร้ายกับสังคมเพราะฉะนั้น ด้วยเหตุนี้แหละอัลลอฮ์จึงได้กำหนดนะครับการ คุมฮิญาบการปกปิดเอาเราะห์ให้กับบรรดามุสลิมะเพื่อที่ว่าจะยกฐานะแล้วก็ให้เกียรติกับสตรี และใน อัลลอฮ์ก็ได้บอกไว้นะครับว่า โลกดุนยาเนี่ยเป็นอย่างไรธาตุแท้ของโลกดุนยานั้นเป็นอย่างไรนะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้มาตอกย้ำ ด้วยหะดีษของท่านด้วยคำสอนของท่านอีกมากมายยกตัวอย่างเช่นว่า ท่านทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกในหะดีษบทหนึ่งว่าท่านทั้งหลายบาดิรูบิลอามาลีซะบะอันบาดิรูบิลอามาลีฟิตานันท่านทั้งหลายจงเร่งรีบทำความดีให้มากๆเพราะมันจะเกิดฟิตนะห์เกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเราฟิตนะห์เนี่ยถ้าเราไม่ทำความดีให้มากๆเนี่ย เราไม่ว่าจะเป็นความดีที่เป็นฟัรดูหรือซุนนะห์ต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่เร่งรีบทำความดีเหล่านี้เนี่ย เราจะไม่สามารถรอดพ้นจากฟิตนะห์ได้ ซึ่งทุกวันนี้หะดีษบทนี้ เป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนแล้วนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากะกีตออิลไลลิลมุซลิมฟิตนะห์ที่มันจะ มากมายดาดดื่นแพร่กระจายไปเหมือนกับกลางคืนที่มืดมน ครับเรามองไปตรงไหนนะมีแต่ฟิตนะห์ทั้งนั้น นะครับ เพราะนั้นก็ จนกระทั่งว่าฟิตนะห์จนกระทั่งว่าชายผู้หนึ่งนั้นอยู่ในกลางตอนเช้านั้นเป็นมุมินตกมาตอนเย็นเมื่อถึงตอนเย็นแล้วเขาก็เป็นกาเฟรหรือไม่ก็ตอนเช้าเป็นกาเฟรตอนเย็นเป็นมุสลิมเป็นมุมินนะครับและเขาเนี่ย ขายศาสนาของเขาโดยหมายถึงว่าทำอะไรก็ได้ขายศาสนาในที่นี้หมายถึงว่าทำอะไรก็ได้โดยไม่คำนึงถึงอัลกุรอานไม่คำนึงถึงฮารอมหรือฮาลาล ขอให้ได้มาซึ่งดุนยาก็แล้วกัน ขอให้ได้มาซึ่งเงินทองทรัพย์สมบัติก็แล้วกันหรือว่าเกียรติยศหรือว่าศักดิ์ศรีอะไรต่างๆที่มนุษย์นั้นไขว่คว้ากันไขว่คว้ากันในโลกดุนยาเพราะฉะนั้นหะดีษบทนี้นะครับบอกว่าฟิตนะห์มันมีมากมายเพราะฉะนั้นพี่น้อง เราจะในเมื่อเรามีอัลกุรอานนะครับเรามีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เราต้องพยายามที่จะวิเคราะห์ด้วยอัลกุรอานและหะดีษถึงสภาพที่เป็นอยู่ของมุสลิมนะครับ พี่น้อง ทุกวันนี้สื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มีบทบาทอย่างมากในสังคมมุสลิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชีวิตของเยาวชนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่าที่อัลลอฮ์เนี่ย ได้กำหนดการแต่งกายของมุสลิมะเนี่ยเพื่อที่จะยกศักดิ์ศรีของมุสลิมเนี่ยของมุสลิมะเนี่ย รักษานะครับโดยอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานซูเราะห์อัลอะฮซาบอายะห์ที่33ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะกรนะฟีบุยูติกุนนะวะลาตะบัรรัจนะตะบัรรุจัลญาฮิลียะติลอูลาวะอะกิมนัศศอลาตะวะอาตีนัซซะกาตะวะอะติอนะอัลลอฮะวะรอซูละฮ์อินนามายุรีดุลลอฮุลิยุซฮิบะอันกุมุรริจซะอะฮลัลบัยติวะยุฏฮิรกุมตัฏฮีรอ นะครับซึ่งอัลลอฮ์เนี่ยสั่งว่า ให้บรรดามุสลิมะเนี่ยถึงแม้ว่าในหะดีษในกุรอานอายะนี้จะหมายถึง บรรดา ภรรยาของท่านนบีแต่รวมไปถึงมุสลิมะทั้งหลายด้วย และเจ้าจงอยู่ในบ้านเรือนของพวกท่านและจงอยู่ในบ้านเรือนของพวกเธอ และอย่าได้โอ้อวดความงามนะครับและอย่าได้โอ้อวดความงามของพวกเธอเช่นการอวดความงามของพวกสตรีแห่งสมัยงมงายในยุคก่อนก็คือยุคยาฮิลียะห์นั่นเองก่อนที่อิสลามจะมานะครับ และเจ้าจงดำรงรักษาการละหมาด และจ่ายซะกาตและจงภักดีต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์อัลลอฮ์เพียงต้องการที่จะขจัดความโสโครกออกไปจากพวกเจ้าโอ้สมาชิกของวงตระกูลนบีเอ๋ยและทรงประสงค์ที่จะขัดเกลาพวกเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นอายะกุรอานอายะนี้บอกเราเลยว่า มุสลิมะเนี่ย ตามหลักแล้วนะครับจะต้องอยู่ในบ้าน จะต้องไม่ออกมา เพื่อที่ว่าจะมาเปิดเผยเรือนร่างหรือความสวยงามของมุสลิมะ ยกเว้นในภาวะที่จำเป็นเท่านั้น แต่ตามหลักฐานเดิมหรือว่าตามหลักการเดิมน่ะจะต้องอยู่ในบ้าน นี่คืออะไร นี่คืออัลลอฮ์ทรงรู้ว่าการอยู่ในบ้านของสตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับสตรี ในการให้เกียรติในการรักษาความบริสุทธิ์ของนาง นะครับในความรักษาความเป็นศักดิ์ศรีและก็เกียรติยศของนาง แต่ทุกวันนี้นะครับพี่น้อง เราจะเห็นได้ว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันจะเกิดฟิตนะห์แพร่หลายเหมือนกับกลางคืนที่มืดมนน่ะ เพราะนั้น พี่น้องลอง ต้องเป็น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในหะดีษบทหนึ่งว่า กุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติฮ์ คนทุกคนเนี่ยนะ ผู้คนทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ดูแลรักษาจะต้องเป็นผู้ที่ว่าดูแลอามานะห์ อย่างน้อยที่สุดนะอามานะห์ในตัวเองเนี่ยที่จะต้องดูแลว่าเราปฏิบัติต่ออัลเลาะห์นั้นครบสมบูรณ์แบบหรือยัง ประการต่อไปก็คืออามานะห์ที่เราจะต้องดูแลลูกเราภรรยาเราหรือว่าคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรา เพราะฉะนั้น ทุกคนจะต้องถูกสอบถามเพราะฉะนั้น เราเนี่ยได้ดูแลลูกสาวเราบ้างไหม ว่าเขานั้นได้ใช้สื่อออนไลน์ไปอย่างไรนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจนะครับ ว่าเราจะเห็นว่าในสื่อออนไลน์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตาม นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย TikTok อะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่ามุสลิมะเนี่ยนะครับที่มียอดดูเป็นหมื่นเนี่ย ยอดดูเป็นหมื่นเนี่ยที่ออกมาโชว์ใบหน้าของนาง แล้วก็เรือนร่างที่ใส่กางเกงที่รัดๆเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่ ปกปิดเอาเราะห์นะครับมันไม่ใช่ฮิญาบ ฮิญาบคือจะต้อง ไม่นำส่วนที่สวยงามของนางเนี่ยออก มาโชว์ มาให้คนอื่นดูเพราะฉะนั้นใบหน้านี่แหละคือสิ่งที่เป็น มหาซินะฮุน นะครับเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดก็คือใบหน้าเนี่ยแหละครับ แต่เราเนี่ยออกมาพูดเรื่องไร้สาระในสื่อออนไลน์เนี่ยโดยที่มียอดชมเนี่ยเป็นหมื่นเนี่ย ถ้ายอดชมเป็นหมื่นเนี่ยนะครับยอดดูเป็นหมื่นเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยนะครับ นั่นคือยอดของความบาปที่เขาจะได้รับ แต่ถ้ามุสลิมดูด้วยกันไม่เป็นไรแต่ถ้ามุสลิมหรือว่าคนกาเฟรเนี่ยที่ดูนะครับ นั่นคือบรรดาจำนวนความบาปที่นางจะได้รับ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นพ่อผู้ที่เป็นสามีนะครับจะต้องดูแลว่าภรรยาของนางของเขาและลูกๆสาวของเขานะหรือว่าหลานๆหรือว่าอะไรที่เป็นญาติที่จะสามารถที่จะเตือนกันได้เนี่ย ทำสิ่งเหล่านี้หรือไม่ นี่เป็นการลดเกียรติที่อัลลอฮ์พยายามที่จะรักษาเกียรติของมุสลิมะ แต่เราเนี่ยกลับไป ลดเกียรติของตัวเราเอง ใครที่เข้ามามองดูว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาด้วยนั่นคือฟิตนะห์ นั่นคือฟิตนะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้แล้วว่าจงเร่งรีบทำความดีให้มากเพราะมันจะเกิดฟิตนะห์ที่มากมาย เพราะฉะนั้นพี่น้องนี่เป็นสภาพที่น่าเศร้าใจนะครับน่าเศร้าใจ ว่าอัลลอฮ์เนี่ยพยายามที่จะยกเกียรติของสตรี แต่ตนเองเนี่ยกลับไปทำลายเกียรติที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ให้หรือว่าทรงรักษาให้ นี่เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจนะครับว่าเราเนี่ยตกหลุมของสื่อออนไลน์ไปแล้ว เราเนี่ยตกหลุมพรางของสื่อออนไลน์ไปแล้วที่ ประโยชน์ของมันมีมากแต่โทษของมันก็มีมากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ผิดเนี่ย มันก็จะเกิดผลเสียกับเรา มันจะทำให้เป็นการประจานสังคมมุสลิมที่ว่า ไม่มีความเข้าใจหรือถ้าเข้าใจแล้วก็ฝ่าฝืน นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตือนซึ่งกันและกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่เป็นคณะกรรมการหรือว่าคนที่เป็นสูงสุดของมุสลิมน่ะ จะต้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้ด้วย นะครับไม่ใช่ว่าดูเฉพาะเรื่องบางสิ่งบางอย่างแต่ว่า นี่คือสภาพของเกียรติยศศักดิ์ศรีของมุสลิมะเนี่ย จะต้องช่วยกันดูแลช่วยกันปกป้องนะครับไม่ใช่ว่าไม่ทราบว่าเป็นลูกหลานของใครบ้างแหละนะครับแต่สิ่งนี้คือสิ่งที่ผิดหลักการอย่างแน่นอนเมื่อเราเทียบกับอัลกุรอานอายะห์นี้ที่อัลลอฮ์บอกไว้ในซูเราะห์อัลอาฮซาบอายะห์ที่33ว่า จงอยู่ในบ้าน แต่นี่นางอยู่ในบ้านแหละ แต่เหมือนกับนางอยู่บนถนนเลย เพราะมันไปทั่วโลกอะครับ สื่อออนไลน์เนี่ยมันไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอให้ฝากฝังตัวผมเองและพี่น้องนะครับว่า เราจะต้องให้วัคซีนกับ ลูกหลานของเราด้วยอะไร ด้วยมารยาทแห่งอิสลาม ด้วยหลักคำสอนของอิสลามว่ามุสลิมะเนี่ยต้องมีความละอาย ถ้าผู้หญิงหมดความละอายแล้วมันก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับ ด้วยเหตุนี้แหละ เอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกไว้เกี่ยวกับเรื่องของความละอายเนี่ย มากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากฝังนะครับว่า เราจะต้องดูแลโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ดูแล สถานศึกษาเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำอย่างไรให้ เราเนี่ยปลูกฝังมุสลิมะเนี่ยนะครับเยาวชนเนี่ยให้มีความละอาย แล้วก็การใช้สื่อออนไลน์เนี่ยต้องใช้อย่างเป็นอย่างถูกต้องมิฉะนั้นแล้วสื่อออนไลน์เนี่ยจะทำลายเรา ทำลายมารยาททำลายอัคลากทำลายอีมานอะกีดะห์ของเรานะครับขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับและให้เรานั้นยืนหยัดในหลักการอิสลาม และ ให้เรานั้นเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์ทรงพึงพอใจจากเราและเราก็พึงพอใจในอิสลามที่พระองค์ทรงบัญญัติให้กับเราเพื่อที่จะปกป้องดูแลศักดิ์ศรีและ เกียรติยศของบรรดามุสลิมะทั้งหลายอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม